ศิษย์เก่าของโรงเรียนห้วยเตยจังสี่นะคะ แม่แตนกับสิมีส่วนหนึ่ง ในโรงเรียนบ้านห้วยเตยนะคะ เพราะว่าแม่แตนจบจากหันค่ะจบจากโรง
แม่แตน แม่แตน
อะอะไรนะลูก
ช่วยด้วย
อ๋อจะช่วยด้วยเหรอ ยายแตนช่วยด้วย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ไหวไหวไหมไหวไหม
เอ
อืมอืม
โอ้
ยายมีเกิดเกิดเกิดจบจบจุงเนี่ยมันห้วยเตยนะคะจบพศสองแปดถึงโอ้ไม่พศอย่างเนาะ โอ้พศอย่างเฮ้ยข่อยจบไหม
ไม่
<laughs> ถามไผนี่
ทั่วไป
ทั่วไปที่ถามเจ้าบ่ ถามพ้อยบ่พ้อยข่อยจบปีใดพ้อย พ้อยข่อยจบปีใด
บ่ฮู้จ้า จบปี
จักปี <laughs> เจ้าบ่ฮู้เลยบ่ ฮู้บ่
บ่จ้า
ข่อยจบปีใด ข่อยก็จำบ่ได้
อื
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ม
อ๋อข่อยจบพศเท่าไหร่ข่อยจำบ่ได้แล้วพศจบข่อยข่อยสิรุ่นใดนี่เอามีผู้ใดเกิดพศสิบหกบ่พศสิบหก ร่วมทำบุญพระป่ากับคุณยายแล้วค่ะขอบคุณนะคะคุณ อ่าทิพทิพอะไรเนาะทิพนี่ ขอบคุณมากๆนะคะมีคนโอนให้ยายก็มีนะคะยายจะเขียนชื่อไว้แล้วนะคะ ก็จะเขียนจ่อหน้าซองให้เลยนะคะเพราะว่าเพิ่นก็เอามีพิธีพระสงฆ์คือกันเพิ่นก็จะไปสวดให้นะคะขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ค่ะมีรายชื่ออยู่ค่ะยายจะยายยายสิแจ๊แตนสิไปกดเบิ้งเนี่ยมาแล้วในเมสเสจแล้วก็สิเป็น ว่าใคร โอนให้นะคะบางทีบางคนก็ไม่ไม่ไม่ส่งชื่อไม่มีไม่มีก็ก็ก็มีนะคะบางคน เขาก็แบบ โอ้ยอย่างก็เหรอ
โอ้โอ้ ไม่ประสงค์ออกนาม
โอ้ไม่ประสงค์จะออกนามก็มีนะคะ บางทีคนก็ให้อย่างซองตอนนี้แม่แตนก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบซองนะคะของโรงเรียน อึ๊บ
โอ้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 
อึ๊บ
โอ้
ท่านอ่าโอนมาให้บางทียายแตนก็จะใส่แล้วก็จะเขียนชื่อให้ นะคะก็ขอโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะ
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
อ่าคิดใจตรงกันเลยเว้ย <laughs> บอกกับปลัดพร้อมกันเลยอ่ะ <laughs> เออ
เอากล้วยไหมเอากล้วยไหม
เออการ อ๋อ
เออเออเออ
ทำด้วยกันโอ้ เออ
ด้วยกันด้วยกัน
ด้วยกัน
ทำบุญด้วยกันนะคะ
ทำบุญด้วยกันขอให้สาธุ สาธุก่อนลูกเอ้
สาธุ
ยเจ้าได้ยินหลานข่อยไปเอาทำใหม่สิลูกสาธุสาธุก่อน เออ
อืม อืม
พี่น้องเอ้ยผู้เจ้าจิว่าหลงเลยยังไง
มาดูจ้า
สาธ
เอาไหมนี่เอาไหมนี่
ุพะนะ อืม อืม
เออว่าอยากกล้วย
เออกล้วยกล้วยไม่อยากกล้วย
อืม
พี่น้อง
อืม
ก็น่าสิ
ว่าอยากกล้วย
ปลัดปอกกล้วยไว้ วันเพิ่นย่างไปเพิ่นได้เลียวเห็นกล้วยเพิ่นได้เลี้ยวกลับเพิ่นได้ว่าเพิ่นบ่อยากกล้วย อืมอืม มันไม่ใช่เด็กน้อยแบบ
อืม
อืม
เขาเป็นเด็กน้อยอยู่แต่เขาเป็นเด็กน้อยอัจฉริยะ
เออ
มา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 ซื้อบอสแคร์
โอนเงินทำบุญเหรอคะ
อืม อืมมาซื้อบอสแคร์
อ๋อให้เขียนอ๋อซื้อบอสแคร์
อืม
ลูกสาวพ่อบอยแม่แอนขยันจังเลย
อุ้ย
เก็บใครเก็บ
ค่ะเออเจ็บ
เจ็บมากไหม
คำพลอยเก็บเลยค่ะ
หลงขัก ตาหักแท้สาธุเพิ่นว่า อืม
จำ อืม
อืมโอ้โอ้ตามเออ